สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy เองนะคะ วันนี้พลอยมาพร้อมกับหนังสือดีๆ ที่จะช่วยให้การนำเสนอของทุกคนปังปุริเย่แบบไม่ต้องง้อสคริปต์ ใครเคยเจอปัญหาพรีเซนต์งานแล้วคนฟังหลับบ้าง ยกมือขึ้น หรือใครที่ทำสไลด์ทั้งวันทั้งคืน แต่พอถึงเวลาจริงกลับไม่ดึงดูดความสนใจ วันนี้ Admin Ploy มีตัวช่วยมาฝากค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า พรีเซนต์ฉลาด ต้องเน้นภาพ ไม่เน้นพูด Presentation Bible แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ สรุปง่ายๆเลยคือ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราสร้างงานนำเสนอที่เข้าใจง่าย ดึงดูดสายตาและน่าจดจำ โดยเน้นการใช้ภาพเป็นหลัก แทนที่จะเน้นตัวอักษรเยอะๆ เล่าเรื่องราวความขัดแย้งของการพรีเซนต์แบบเดิมๆ ที่น่าเบื่อ กับวิธีการนำเสนอแบบใหม่ที่เน้นภาพ ใครที่อยากให้สไลด์และการนำเสนอของตัวเองปังจนเพื่อนร่วมงานอิจฉา ต้องอ่าน สิ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้แตกต่างจากหนังสือเกี่ยวกับการนำเสนออื่นๆ คือความเข้าใจง่าย และใช้งานได้จริง ไม่ต้องเสียเวลาอ่านทฤษฎีเยอะแยะ เพราะเขามีตัวอย่างให้ดูเพียบ กว่า สี่ร้อย ภาพ คือเปิดปุ๊บ ทำตามได้ปั๊บเลย ไม่ต้องคิดเยอะที่สำคัญคือ มันช่วยเปลี่ยนความคิดที่เรามีต่อการทำสไลด์ไปเลย จากที่เคยคิดว่าต้องใส่ตัวหนังสือเยอะๆ กลายเป็นว่าแค่ภาพไม่กี่ภาพก็สื่อความหมายได้ดีกว่าเยอะ ในส่วนของเนื้อหา ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ค่ะ คือเขาไม่ได้แค่บอกว่าต้องใช้ภาพ แต่เขาสอนวิธีการเลือกภาพ การจัดวาง การใช้สีที่จะช่วยสื่อสารสิ่งที่เราต้องการจะบอกได้ดีที่สุด แถมยังมีเทคนิค Magic Number กล่องซ่อนคำตอบ การจัดวางแบบรูปตัว L คว่ำ คืออ่านแล้วรู้สึกว่าเออจริงด้วย ทำไมเราไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้มาก่อน ส่วนตัวละครในหนังสือคือพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ คนที่อยากนำเสนอเก่งขึ้น อยากทำสไลด์ให้สวยขึ้น และอยากให้คนฟังสนใจสิ่งที่เราพูดมากขึ้น ส่วนภาษาที่ใช้ก็เข้าใจง่ายมากๆ อ่านแล้วไม่รู้สึกว่ากำลังอ่านตำราวิชาการ แต่เหมือนมีเพื่อนมานั่งเล่าให้ฟัง Admin Ploy ชอบสำนวนการเขียนของเขามากค่ะ คือกระชับ ตรงประเด็น และมีอารมณ์ขันเล็กๆด้วย ฉากที่ Admin Ploy ชอบที่สุดในหนังสือคือ ฉากที่เขาเปรียบเทียบสไลด์ที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือกับสไลด์ที่มีแต่ภาพ แล้วให้เราลองจินตนาการว่าเราอยากดูสไลด์แบบไหนมากกว่ากัน คือมันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า การใช้ภาพมันช่วยให้การนำเสนอน่าสนใจขึ้นได้จริงๆ สิ่งที่ Admin Ploy ได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้คือ การนำเสนอที่ดี ไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง แต่ต้องทำให้คนดูเข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารได้ง่ายที่สุด และภาพคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการทำแบบนั้น หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่ต้องนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา พนักงานบริษัท หรือเจ้าของธุรกิจ ใครที่อยากพัฒนาทักษะการนำเสนอของตัวเอง อยากทำสไลด์ให้สวยปัง และอยากให้การนำเสนอของตัวเองน่าสนใจมากขึ้น ต้องอ่านเล่มนี้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะ พรีเซนต์ฉลาด ต้องเน้นภาพ ไม่เน้นพูด Presentation Bible เป็นหนังสือที่คุ้มค่ากับการอ่านมากๆ เพราะมันไม่ได้แค่สอนเทคนิคการทำสไลด์ แต่สอนวิธีคิดวิธีการสื่อสารที่จะช่วยให้เรานำเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าให้คะแนน Admin Ploy ให้ สิบทับสิบ ไปเลยค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อหนังสือ พรีเซนต์ฉลาด ต้องเน้นภาพ ไม่เน้นพูด Presentation Bible มาอ่านกันนะคะ พลอยแปะลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปแล้วค่ะ ใครอ่านแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดรีวิวหนังสือดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย